สมมุติเราเจอโจทย์ข้อหนึ่งโจทย์เขาบอกว่าหยิบแล้วไม่ใส่คืนใช่ไหมคำว่าไม่ใส่คืนแปลว่าอะไร ถ้าเกิดเรามีลูกบอลหรือลูกแก้ว5ลูกสมมตินะ คุณหยิบครั้งแรกเขาให้หยิบ2ครั้งสมมติหยิบ2ครั้ง หยิบครั้งแรกลงไปคุณมีสิทธิ์เจอกี่ลูกนะ เมื่อกี้นี้
ห้า
5คุณก็หยิบลูกแรกออกมาแล้วใช่ปะแล้วคุณก็วางไว้บนโต๊ะ แสดงว่าในถุงเหลือกี่ลูก
สี่
4ในถุงเหลือ4ลูก แสดงว่าคุณเอื้อมมือลงไปหยิบครั้งที่2คุณมีสิทธิ์หยิบเจอกี่ลูก
สี่
4ลูกนะคะ อย่างเงี้ยเรียกหยิบแล้วไม่ใส่คืน แสดงว่าเหตุการณ์ครั้งแรกจำนวนทั้งหมดจะเป็น5เหตุการณ์ครั้งที่2จำนวนทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ เป็น4ไม่เท่ากันนะคะ การที่เหตุการณ์ไม่เท่ากันอย่างนี้ แล้วทำยังไงล่ะพี่เอ๋ก็คือ ให้คุณเอาจำนวนความน่าจะเป็นอะความน่าจะเป็นของสองครั้งอะค่ะมาคูณกัน คุณทำครั้งที่1เสร็จคุณทำครั้งที่2ต่อแล้วเอามาคูณกันค่ะ ประมาณนี้ ถ้างานมันยังไม่เสร็จคือโจทย์บอกขอ2ครั้งใช่ไหม คุณหยิบครั้งแรกจาก5ลูก แล้วคุณก็หยิบครั้งที่2จาก4ลูกอะ มันถึงจะ success ถูกป่ะ แสดงว่าคุณต้องหยิบให้ครบ2ครั้งก่อน แล้วเอามาคูณกัน งานมันถึงจะเสร็จ ถึงจะ success ตามโจทย์ขอนะคะ